นิทานเรื่องดอกแก้ว กวางน้อยผู้สร้างทุ่งหญ้าแห่งความกตัญญู ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ที่ซึ่งดอกไม้สีสันสดใสเบ่งบานและผีเสื้อโบยบิน เป็นที่อยู่ของกวางน้อยตัวหนึ่งชื่อดอกแก้ว ดอกแก้วมีขนสีน้ำตาลอ่อน ดวงตากลมโตสีดำ และเขาเล็กๆที่กำลังงอกออกมา ดอกแก้วเป็นลูกกวางตัวน้อยที่อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ของเขาในโพรงใต้ต้นไม้ใหญ่ ดอกแก้วเป็นกวางน้อยที่น่ารักและมีจิตใจดีงาม เป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อกับแม่เสมอ ดอกแก้วรักพ่อกับแม่มากและอยากจะตอบแทนบุญคุณของท่านที่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่ยังเล็ก วันหนึ่งแม่ของดอกแก้วไม่สบายดอกแก้วเป็นห่วงแม่มาก จึงออกไปหาอาหารมาให้แม่กิน ดอกแก้วเดินไปทั่วทุ่งหญ้ามองหาแครอทและผักสดแต่ก็หาไม่ได้ ดอกแก้วไม่ยอมแพ้เดินหาอาหารต่อไปจนกระทั่งไปเจอสวนผักของชาวบ้าน ดอกแก้วเห็นผักสดมากมายเต็มสวน ดอกแก้วน้ำลายสออยากกินผักแต่ก็ไม่กล้าขโมยเพราะแม่เคยสอนว่าอย่าขโมยของคนอื่น ดอกแก้วจึงนั่งรออยู่หน้าสวนหวังว่าเจ้าของสวนจะแบ่งผักให้เขาสักหน่อย เจ้าของสวนผักเห็นดอกแก้วนั่งรออยู่หน้าสวนก็รู้สึกสงสาร จึงเดินออกมาถามว่าเจ้ากวางน้อยเจ้าหิวหรือ ดอกแก้วพยักหน้ารับ เจ้าของสวนผักจึงเก็บผักสดมาให้ดอกแก้วหลายกำมือ ดอกแก้วดีใจมากกล่าวขอบคุณเจ้าของสวนผัก ขอบคุณมากนะครับ แล้วรีบคาบผักกลับไปให้แม่กิน แม่ของดอกแก้วกินผักแล้วก็อาการดีขึ้น ดอกแก้วดีใจมากที่แม่หายป่วยและภูมิใจที่ได้ตอบแทนบุญคุณของแม่ ดอกแก้วเติบโตขึ้นเป็นกวางหนุ่มที่แข็งแรงและฉลาด ดอกแก้วยังคงเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อกับแม่เสมอและคอยดูแลท่านอย่างใกล้ชิด วันหนึ่งพ่อของดอกแก้วแก่มากจนเดินไม่ไหวดอกแก้วจึงคอยดูแลพ่ออย่างใกล้ชิด หาอาหารมาให้พ่อกินและพาพ่อไปเดินเล่นทุกวัน ดอกแก้วทำอย่างนี้ทุกวันเป็นเวลาหลายปีจนกระทั่งพ่อของเขาจากไปอย่างสงบ ดอกแก้วเสียใจมากที่พ่อจากไปแต่ก็ภูมิใจที่ได้ดูแลพ่อจนวาระสุดท้ายของชีวิต ดอกแก้วยังคงทำความดีต่อไปไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยาก การช่วยเก็บขยะในป่าหรือการช่วยดูแลสัตว์เล็กที่พลัดหลงกับพ่อแม่ ดอกแก้วกลายเป็นที่รักของทุกตัวในป่าและเป็นแรงบันดาลใจให้สัตว์อื่นๆทำความดีต่อกันดอกแก้วยังชอบปลูกดอกไม้เพื่อสร้างความสุขให้กับเพื่อนสัตว์ในป่าสวนดอกไม้ของดอกแก้วเต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสวยงามนานาชนิดกลายเป็นทุ่งหญ้าแห่งความกตัญญูที่เต็มไปด้วยความรักและความร่มเย็น ทุ่งหญ้าแห่งความกตัญญูนี้เปรียบเสมือนตัวแทนของสังคมที่น่าอยู่ที่ทุกคนต่างมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี พ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณควรตอบแทนบุญคุณของท่าน การทำความดีไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ล้วนสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ การแบ่งปันเรื่องราวการทำความดีเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้อีกทางหนึ่งความมีน้ำใจและการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมน่าอยู่ยิ่งขึ้น